สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีดเดินป่า Hiking Knife นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับมีดโคลัมเบียใบดำนะครับผมแต่ละเล่มที่มี 9 รหัสนะวันนี้ผมนำมารู้จักเลย แล้วแต่ละเล่มเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับนี่คือตัวที่1นะตัวที่1เผื่อใครสนใจซื้อนะจะได้เรียกถูกนะครับผมนี่คือตัวที่1ตัวที่2นะตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะตัวที่7ตัวที่8และตัวที่9นะครับผมเรียงแบบนี้นะฮะทุกตัวจะมีซองผ้าไนล่อนให้แบบนี้นะครับผมผ้าไนล่อนเนี่ยเป็นผ้า นี่นะฮะเป็นซองผ้าไนล่อนอย่างดีนะครับด้านในมันจะมีตัวกันมีดนะฮะที่ทะลุเนื้อผ้านะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกมีดเวลาที่ท่านผู้ชมนำมีดไปเดินป่าไปใช้งานจริงเนี่ยล็อกตัวนี้ไว้มันจะทำให้มีดไม่ร่วงนะครับผมพร้อมกับซองที่สามารถใส่กับร้อยเข็มขัดได้นั่นเองนะครับผม มีทุกตัวนะฮะมาเริ่มกันที่ตัวที่1ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นโคลัมเบียนะฮะรหัส 718A นะครับผมตรงนี้นะฮะความโดดเด่นของเจ้านี่ก็คือดีไซน์ของมันมันจะเหมือนแบบสไตล์เปอร์เซียนะครับ นี่นะฮะเป็นทรงเปอร์เซียเลย สันท้ายทุบกระจกได้นะฮะด้ามจับเป็นยาง ABS นะฮะตรงนี้จะมีเข็มทิศนะฮะเข็มทิศสำหรับการบอกทิศทางเวลาเราเข้าไปในป่าจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของใบมีดเปิดคมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะความยาวจะอยู่ที่31เซนติเมตรนะฮะดู ผมจะวัดให้ดูทีเดียวนะที่เหลือมันใกล้ๆเคียงกันนะครับผมนะ นี่เลยนะประมาณ31เซนติเมตรนะฮะแบบนี้ ตัวอื่นก็จะไล่เลี่ยกันไปนะ แล้วที่สำคัญก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ เวลาเดินป่าจริงๆเนี่ยมันพกพาสะดวกเพราะน้ำหนักมันเบานะฮะเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูเลยแล้วกันฮะ เดี๋ยว ตัวแรกจะ detail รายละเอียดแบบเยอะนิดนึงนะครับผมส่วนตัวต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเดี๋ยวไปตั้งในพื้นที่ไม่เสมอกันนะฮะ เดี๋ยวไปนึงฮะ มันอาจจะเบาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นี่นะ2ตัวอยู่ที่183นะฮะถ้าเกิดตัวเดียวก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก90กว่านั่นเองนะครับผม นี่คร่าวๆประมาณนี้นะน้ำหนักเบา นะ จุดเด่นของมันคือน้ำหนักที่เบานะครับแต่ว่าเวลาถ้าเกิดเราฟันไม้หรือว่าฟันอะไรเงี้ยที่มันมีขนาดพอสมควรนะครับผมอาจจะต้องออกแรงเยอะนะแต่ในการทำมีดเชฟการทำครัวตัวนี้โดดเด่นกว่าตัวอื่นๆนะฮะ มีรูระบายอากาศแบบนี้ด้วย นะครับตัวที่2นะฮะด้ามจับยาง ABS เหมือนกันหน้าตาโคตรซ่าเลยตรงนี้มีฟันฉลามด้วยนะฮะรหัส 9928cc นะครับผมโคลัมเบียใบดำเบอร์ที่2นะฮะตรงท้ายมีรูสำหรับร้อยเชือกนะฮะด้ามจับเป็นยาง ABS ตัวเนี้ยผมไปศึกษามาแล้วท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าด้ามจับของมันจะไม่เหมือนตัวอื่น ตัวนี้จะเป็นยาง ABS ที่เวลาเหงื่อออกมือ มันจะยิ่งเพิ่มความเหนียวมากยิ่งขึ้น ยิ่งเหงื่อออกยิ่งเหนียวนะฮะทำให้เวลาที่เราฟันไม้จริงๆนะฮะ แล้ว เราใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามือเราเนี่ยจะจับหลุดไปโดนความคมของใบมีดนะครับนี่นะไอ้ตรงนี้ที่เห็นปิดๆไว้นี่คือปิดโลโก้นะครับท่านผู้ชมเวลาใช้ก็แกะออกได้เลยนะฮะจะเห็นโลโก้โคลัมเบีย แบบนี้ น้ำหนักน่าจะพอๆกันเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่57 59 กรัมนะครับผมเนี่ย59 กรัมนะครับ ไปต่อ สำหรับตัวที่ 3 นะครับ รหัส D031A ตัวนี้เป็นด้ามจับ ABS เช่นกันนะฮะน้ำหนักจะรู้สึกว่าเหมือนจะเบากว่าตัวที่ 2 นะ ด้านบนจะเป็นฟันฉลามตรงนี้สามารถใช้ตัดลวดได้นะพร้อมกับเปิดรู 3 รูตรงนี้เพื่อเป็นการทำให้ใบมีดเวลาปะทะกับของแข็งๆเนี่ยนะฮะมันจะมีความยืดหยุ่นที่มากกว่าทำให้มีดไม่หักง่ายนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่ 3 นะโอเคนะครับผมสันท้ายเป็นแบบนี้นะ มีรูสำหรับร้อยเชือกได้นะครับผมมีหมุดสำหรับการจับอยู่ที่ตัวนี้นะฮะ ตรงนี้เลย และตัวที่ 4 แต่ละตัวมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมตัวที่ 4 สันท้ายทุบกระจกได้ยาง ABS นะครับ ใบมีดเป็นสแตนเลสทุกตัวเป็นใบมีดสแตนเลสเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเป็นสแตนเลสสำหรับการใช้งานได้จริงนะฮะ ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดเบียร์เปิดขวดเบียร์เปิดขวดฝาจีบนะฮะสามารถใช้ตัวนี้เปิดได้กับรหัส 2008A นะฮะด้านบนตรงนี้ตัดลวดได้ความคมคมครับเปิดคม 100% นะฮะน้ำหนักเนี่ยก็เท่าๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะอยู่ที่34นะฮะ34 กรัม ค่อนข้างเบานะ ต่อมาครับตัวนี้ดีไซน์โคตรเรียกได้ว่าเป็นมีดสำหรับการใช้งานโดยแท้ทรูนะฮะ น้ำหนักหนักกว่าตัวที่4นะฮะ ด้านบน ตรงนี้สามารถเลื่อยไม้ได้เหตุผลที่เลื่อยไม้ได้เพราะอะไรครับมันมีความคมและมีความโค้งเว้าตรงนี้สำหรับการเลื่อยไม้เป็นมีดที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงๆนะฮะตรงนี้ก็เช่นกัน เลื่อยไม้ได้ตรงนี้สามารถที่จะตัดไม้ได้นะฮะเดินป่าพกตัวนี้ไปแบบโคตรครบจบกระบวนการเลยนะฮะตรงนี้จะเป็นรูสำหรับการร้อยเชือกนะผมจะพูดตรงนี้เยอะทำไมเนี่ย <laughs> ติดปาก ยางด้ามจับเป็น ABS นะมีความเหนียวแล้วก็มีความที่จะกระชับมือ เวลาที่เราจับแบบนี้ยิ่งเหงื่อออกยาง ABS จะทำหน้าที่ให้เราสามารถ จับกับแบบนี้นะฮะได้แน่นหนายิ่งขึ้นท่านผู้ชมจะสังเกตตรงสันนะครับ อันเนี้ยมันจะมีความ เป็นเลื่อยมากกว่าตรงนี้จะเป็นแบบด้านมากกว่าลองดูนะ แบบนี้ชัดเจนไหมเทียบอย่างเงี้ยอาจจะมองภาพไม่ต่างนะครับผมแต่ผมบอกให้เลยว่าตัวที่5เนี่ยสามารถเลื่อยไม้ได้ตัด สิ่งของได้นะครับผมเปิดคมด้วยหัวเท่ด้วยนะดีไซน์ตรงนี้ มาดูตัวนี้เหมือนกันนะครับ แบกิลเกอร์เบิลนะครับตัวนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นโคลัมเบียนะครับที่ร่วมมือกับทางแบกิวนะครับแบกิวก็คือคนที่มีวลีฮิตติดปากโอเมสาวน้อยนั่นเองนะฮะโอเมสาวน้อยนี่เขาได้ออกแบบร่วมกันว่ามีดเล่มนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเดินป่าในต่างประเทศนะฮะ นี่สันท้ายทุบกระจกได้เผื่อเราพกติดรถไปแล้วปรากฏว่ารถมีปัญหานะออกจากรถไม่ได้หรือว่าช่วยใครในรถเนี่ยตรงเนี้ยทุบได้เลย ด้ามจับเป็นยาง ABS นะครับผมพร้อมกับด้านในเนี่ยเราเปิดให้เห็น เกี่ยวกับสแตนเลสด้านในนะฮะตรงนี้เปิดได้เห็นเลยนะเรามองเห็นเลยนะว่าด้านในเนี่ยเป็นวัสดุอะไรนะครับมองเห็นเลยเหตุผลที่เขาเปิดแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราฟันไม้นะครับมันจะลดแรงกระแทกในการสะท้อนมือนั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวช่วยซับ ไม่ให้เราเจ็บมือเวลาเราฟันไม้นะฮะ รหัส 2012A แบบนี้ครับ เปิดรูนะ1 2 3 4 จุดนะครับด้านบนตัดลวดได้เปิดคม 100% ดีไซน์ทรงนี้สามารถทำกับข้าวประกอบอาหารได้นะฮะ มาต่อกันที่ตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ย1 2 3 4 5 6 ตัวที่ 7 ครับ ตัวนี้ลักษณะเหมือนกับคล้ายๆกับตัวที่ 4 เลยนะฮะ ทุกอย่างคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันในการเปิดขวดแต่ฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับมันก็คือเวลาที่คุณเข้าไปในป่าเนี่ยคุณจับตัวนี้ในการ ฟันพงหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะตัวนี้มันจะมีความถนัดกว่าตัวที่ 4 นั่นเองนะฮะ มา ถึงตัวที่ 8 ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าสั่งเยอะมากแล้วก็ พอสั่งเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ เอาไปใช้งานจริงก็รีวิวออกมาค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่ามันมีความเป็นอเนกประสงค์มากดูอเนกประสงค์ยังไงดูครับสันท้ายทุบกระจกได้ด้ามจับเป็นยาง ABS ที่สามารถทำให้เวลาเหงื่อออกจับได้แน่นยิ่งขึ้นเข็มทิศครับเปิดขวดได้ครับตรงนี้ตัดลวดได้ครับทำอาหารได้ครับผมพร้อมกับตรงปลายเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานในป่าโดยแท้ทรูนะฮะตรงนี้มันเลยมีคนนิยมใช้ตัวนี้มากกว่าด้วยความที่อเนกประสงค์นั่นเองนะครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเล่มนี้น้ำหนักเบาไปนิดนึงนะ น้ำหนักเบามากน้ำหนักเบาพอๆกับเล่มที่เล่มแรกเลยนะฮะเทียบเท่ากันเลยมั้ง น้ำหนักอยู่ที่เดี๋ยวผมให้ดูครับ นะน้ำหนักเบาครับวางเฉยๆนี่ไม่ขึ้นเลยนะค่อนข้างเบา อาจจะต้องใช้แรงหรือว่าออกแรงมากๆในการฟันสิ่งของที่มีขนาดพอสมควรนะตัวนี้นะครับผมแต่ด้วยความอเนกประสงค์ตัวนี้มันมีความเป็นอเนกประสงค์มากกว่าถ้าเรียกว่าเป็นมีดมัลติฟังก์ชันก็ไม่ผิดเลยตัวนี้นะฮะใช้งานได้ครอบคลุมมากๆส่วนตัวที่9นะครับตัวนี้ใช้ไรเอาไว้ตัวสุดท้ายเพราะว่ามันค่อนข้างดีไซน์แบบโคตรโคตรจะเอาเรื่องอะมันเหมือนไม่เหมาะกับการเดินป่าเลย มันดูดีไซน์แบบมาเฟียมาเฟียไงก็ไม่รู้นะครับผมจริงๆแล้วทรงมันเกือบจะคล้ายๆกับมีดพวก ที่เขาเห็นในประเทศจีนเลยนะตรงอุ้งท้องต่างๆเนี่ยครับผมทรงคล้ายๆทรงเหน็บไทย ที่สามารถเวลาไม่ใช่แล่เนื้อ เวลาที่เราหั่นเนื้อขนาดใหญ่เงี้ยครับผมตัวเนี้ยจะทำได้ดีกว่านะออกแรงน้อย ด้ามจับเป็นยาง ABS มีรูสำหรับระบายอากาศไม่ใช่อากาศ มีรูสำหรับการร้อยเชือก นะเปิดคม 100%ตรงนี้สามารถตัดลวดได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าตัดสาย belt ได้หรือเปล่าสำหรับด้านบนตรงนี้นะ ก็ดีไซน์ประมาณนี้ ตัวนี้จะสั้นกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ความยาวอาจจะอยู่ที่ 29นะ29เซนติเมตร ก็รีวิวประมาณนี้นะครับผมแต่ละเล่มแต่ละลายนะฮะราคาเท่ากันเดะเลยคือ 199 บาท ค่าจัดส่งแบบโอนเงินมาให้ผมก่อนแล้วผมส่งให้อยู่ที่ 50 บาทนะครับ ส่วนใครต้องการเก็บเงินปลายทางคือ 80 บาท หลายคนบอกว่าพี่ 80 บาททำไมค่าจัดส่งมันแพงจังเลยนะฮะ ลองคิดแบบนี้ครับ คุณสั่งเล่มเดียว ผมก็คิดคุณแค่ 80 บาท คุณสั่งทีเดียวเลยหมดทุกเล่ม 9 เล่ม ผมก็คิดคุณแค่ 80 บาท คุณสั่ง 100 เล่ม ผมก็คิดคุณแค่ 80 บาท เพราะฉะนั้นความคุ้มค่ามันจะอยู่ที่จำนวนนะฮะในการสั่งซื้อนั่นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่กับมีดเดินป่า Hiking Knife จ้า